โอบิดา และมารดา บุญคุณนั้น หนาดังแผ่นฟ้า แผ่นดิน พระปฐมบรมคุณมุนิน ทั่วทั้งแดนดินยอมยกย่อง บูชา เกิดมาแก้วตายาใจ แม้นมีผู้ใด คอยป้อนข้าวป้อนปลา ยามเจ็บไข้ผู้ใดน้อเยียวยา สอนวิชาให้อยู่รอดปลอดภัย เติบใหญ่เป็นคู่เป็นคน มีความสุขล้นมียศศักดินา พ่อแม่คอยอนุโมทนา คอยเมตตาให้ ลูกลายาม จน ก่อนตายมาลายชีวิตปันให้ทรัพย์สินบรรดาลูกทุกคน นี่แหละนะบุพการีชน ในสากลหาเทียบเท่าเปล่ามี ท่านคือร่มโพธิ์ทองของเราเป็นลูกเป็นเต้าอย่าปราบปลื้มลืมตน ทั้งเศรษฐีหรือผู้ดีมีจนน้อมกมลปลนนิบัติพัดวี กตัญญูกตเวทีอันเครื่องหมายนี้ที่ค่าราคาคน ปราดโบราณสรรเสริญแยบยนให้ เป็นคนล้ำเลิศประเสริฐงาม บุปธรรมเมื่อยามเท่าแก่ ทั้งพ่อทั้งแม่และปู่ย่า ตายาย มอบเคารพอภิวันยานายพร้อมพระนอใจให้แสนสุขสำราญ แทนคุณเมื่อถึงการไว้ชน เร่งสร้างกุศลฝากผลบุญส่งไป กุศลทานเหมือนดังยานกลไก่ไหล เลื่อนไปหนุนเนือง เมืองสวรรค์ เทวารักเมืองมนโมทนากุศลในผลบุญให้ ทาน เปล่งวาจาสาธุสาธุการแล้วลงการเขียนชื่อในแผ่นทอง ผู้ใด ได้ก่อคู่กรรม ทำความเก็บจำให้พ่อแม่ ตน ปลิดชีวีบุพการีชนโทษทุกคนถึงก้น เวจี กตัญญูกตเวทีธรรมจึงเพียรสอนย้ำเน้นในเรื่อง แทนคุณ ลูกกี่คนพ่อไม่เคยเกื้อกูล แม้นสำนึกบุญแทนพระคุณท่าน เถิด
หนูขอวันทา บูชาผู้มีพระคุณพ่อแม่ที่เลี้ยงเราให้อบอุ่นเมตตาการุณทุกอย่าง อุ้มท้อง9 เดือนแม่คอยระวังอยู่ทุกก้าวย่างคลอดลูกเจ็บปวดจนร้องครางพออุ้มลูกวางอ้อมอกเปรมปรี น้ำนมมารดา กลั่นมาจากเลือดในสวงให้ลูกดื่มกินท่านไม่เคยห่วงรักเราดังดวงฤดี ป่วยร้องงอแงพ่อแม่กังวลคอยอุ้มพัดวีผ้าอ้อมเปรอะอึเปื้อนเหม็นฉี เปลี่ยนให้ไม่มีรังเกียจเกียดฉัน ลูกเปรียบดังเหมือนดวงใจแม่ พ่อรักเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่ ดูแลคุ้มครองป้องกัน ในแดนโลกนี้ไม่มีรักใดเทียมทัน ความรักพ่อแม่เท่านั้น คือความรักจริงไม่คลาย หนูขอทำดี บูชาบิดามารดาบุญคุณท่านล้นดินท่วมแดนฟ้า เหนือกว่าคำบรรยาย กราบเท้าวันทาขอแทนคุณท่านจนวันชีพวายตราบเท่าแก่ดูแลใกล้กายเพื่อลูกหญิงชายตระหนักบุญคุณ ลูกเปรียบดังเหมือนดวงใจแม่ พ่อรักเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่ ดูแลคุ้มครองป้องกัน ในแดนโลกนี้ไม่มีรักใดเทียมทัน ความรักพ่อแม่เท่านั้น คือความรักจริงไม่คลาย หนูขอทำดี บูชาบิดามารดาบุญคุณท่านล้นดินท่วมแดนฟ้า เหนือกว่าคำบรรยาย กราบเท้าวันทาขอแทนคุณท่านจนวันชีพวายตราบเท่าแก่ดูแลใกล้กายเพื่อลูกหญิงชายตระหนักบุญคุณ
ไกล สุดฟ้า ก็ไม่สามารถกั้นเรา แค่ห่างแค่เพียงเอื้อมมือแต่การ ได้รักเธอ นั่นคือของสำคัญกว่า และมันมีค่ามากเกินกว่าสิ่ง ไหนๆฉันขอสัญญา จะจำทุกเรื่องราว ไม่ว่าร้ายหรือดีสุขหรือทุกข์ใจ ฉันจะทบทวน เรื่องราวของเธอ ตลอดไป เพื่อวันสุดท้ายที่ฉันหายใจจะได้ไม่ลืมเธอ ปลายขอบฟ้า กับระเบียงที่เราเคย นั่งมองท้องฟ้าด้วยกัน ต้นไม้ ต้นนั้น จะดูแลรักษามัน แทนความคิดถึงเมื่อเธอไม่อยู่ตรงนี้ฉันขอสัญญา จะจำทุกเรื่องราว ไม่ว่าร้ายหรือดีสุขหรือทุกข์ใจ ฉันจะทบทวน เรื่องราวของเธอ ตลอดไป จะจำเธอไว้และรักเธอไป อย่างนี้ โปรดจงมั่นใจ ฉันขอสัญญา จะจำทุกเรื่องราว ไม่ว่าร้ายหรือดี สุขหรือทุกข์ใจ ฉันจะทบทวน เรื่องราวของเธอ ตลอดไป เพื่ วันสุดท้ายที่ฉันหายใจจะได้ไม่ลืมเธอ จะได้ไม่ลืมเธอ